แม่ค้าออนไลน์ระวังเสียเงินฟรีเพราะแค่ใบปะหน้า หลายคนซื้อเครื่องพิมพ์ใบปะหน้าพัสดุแพงหลักพัน แรกๆอาจไม่มีปัญหา แต่หากใช้นานๆอาจทำร้ายเครื่องพิมพ์โดยไม่รู้ตัว ถ้าไม่อยากให้เครื่องพิมพ์พังไวเพียงทำแค่ 3 ข้อนี้ ข้อแรกถอดปลั๊กทุกครั้งหลังใช้งาน ไฟฟ้ายังไหลแม้ไม่ได้เปิดเครื่อง เสี่ยงทำให้หัวพิมพ์พังแบบเงียบๆ ข้อที่ 2ทำความสะอาดหัวพิมพ์เป็นประจำ ใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์เช็ดเบาๆทุก 1-2 สัปดาห์ หรือนำปากกาทำความสะอาดของ EasyPrint ไปใช้สะดวกกว่า ลดคราบกาวฝุ่น พิมพ์ชัดขึ้นเยอะ และลดการอุดตันของคราบกาวด้วย และสุดท้ายใช้สติกเกอร์ที่ได้มาตรฐานเท่านั้น สติกเกอร์บางยี่ห้อเนื้อบาง เคลือบบาง พิมพ์แล้วละลายติดหัวพิมพ์ เสี่ยงพังเอานะ แล้วควรเลือกสติกเกอร์แบบไหนดี อย่างแรกเคลือบหลายชั้นของ EasyPrint เองเคลือบหนาถึง 3 ชั้นทำให้เนื้อหนาไม่ยุ่ยไม่บาง สติกเกอร์ไม่ละลายทำร้ายหัวพิมพ์ทำให้พิมพ์ชัด สติกเกอร์ของเราใช้ได้กับทุก Marketplace ทั้ง Shopee TikTok และปริ้นได้กับทุกขนส่งทุกเจ้า เรามีสติกเกอร์ใบปะหน้าให้เลือกหลายไซส์ เครื่องดีสติกเกอร์ดีเท่ากับใช้งานได้นาน ประหยัดจริงในระยะยาว ถ้ายังไม่แน่ใจว่าควรใช้แบบไหน ทักหา EasyPrint สิคะ ของเล็กๆบางอย่างเช่นใบปะหน้าอาจช่วยคุณประหยัดหลักพันได้จริง